เพราะ
ครูพร
ช่องครูพรคนเดียวที่ลุงจำผิด
ใช่จำไม่ได้เลย เอ้าเชื่อมอีกแล้วเชื่อมอีกแล้ว ดูด
สวัสดีคุณดาวนีนะครับ คุณประยูน
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ไหนลำไย
คุณย่าฮาเล่
ฮะ
โอ้ลูกโตแท้
โอ้อันลูกอ้อมหลังรถ
ว้าว
อืม
เขามี
อริสราจาก
ไหนโตขนาดไหนโอ้สวยมาเอฟซีเขาแม่ดูมันจะไม่ปึ๊บละ
เนี่ยเศรษฐีสุรินทร์ เราเดินทางไปหน้าศาล
มี เพลงนึงแล้ว
ผมจะพาไปดูบรรยากาศ
ไอ้เพลงนึงมันยังไม่ได้อยู่ ขออนุญาตนั่งดูแถวนี้น่ะ
เอ้าแล้วตกลงจะไปต่อเหรอคะหรือว่าอยู่ที่ไหนกัน
อืม
มันลำได้ลำอยู่ดีเฮานะเฮ้ย จะไปนอไปยังที่ยังไป
ไปได้สารไป
ไปไหมยินดาวหนังจะหมอน
อืม เยอะแยะเออนักข่าวก็มี
ก็ได้ค่ะแล้วเนาะ
ไป
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ที่รองเท้าก่อน
อืม
ไม่ออฟจ๋าไม่ออฟ ไม่ออฟ ไปกับนั่นแหละป้าคนที่มา
สวัสดีค่ะ คุณมนเทียน มาอยู่หน้าศาลค่ะ
เขาเอาไปเลยนะเสือไปแล้ว
มาให้กำลังใจคุณมนเทียนเสือในเด้อ ยายจะบอกเด้อ สามเจ็ดสี่หกเด้อเสือในเด้อ แล้วก็ สามศูนย์ สามศูนย์หกสี่เด้อสื่อในเด้อตัดไปตัดมา ลอตเตอรี่ใครได้หลายแล้วเด้อ
ด้านข้างซ้ายมือ
เออยายไปเข้ามาเรียบร้อยแล้วยายถึงมา เข้ามาที่นี่มันไม่มีที่เข้า แต่ก่อนเขาให้เข้าเข้าได้ตอนนี้ก็ใส่กุญแจ ทุกคนก็มาเจอกันอยู่ที่นี่นะคะ นี่ เขาหิ้วมากับแม่ออฟมามามาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว นี่นะคะ ดูทุกช่องรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ชิดลูกเคยไข่กับมาพี่น้อง
จากกี้อยู่ไหนลูกมาหาพ่อ
ลูกเคย แม่มาแล้ว
เจ้าคือผู้ใด
ลูกเคยก็เอ่ยชื่อได้ไหมเฮ้ยนางนี่หลายคนอยู่
แจ็ค
เจ้าคือผู้ใด
ดิ
แจ็คผู้ใดบุ
เจ้าเป็นไผ
แจ็คคอยเป็นไผเบิ่งเอาติล่ะ เป็นไง
ฮะ
สบายดี
บอค่อยสบายมาหาค่าน้ำมันรถเมื่ออยู่นี่
บ่เอา
จากกี้อยู่ไหนลูกมาหาพ่อสิลูก
นี่นี่โอ้ยเจอกันทุกช่อง นักข่าวก็มีเด้อพี่น้องนี่
ใครที่อยู่ช่องช่างตั้มมาคุยกับแฟมิลี่บ้านนาด้วยนะครับผม แล้วก็ไอ้ไรผู้น้องแม่น้องหมิวตากแดดอยู่นี่นะครับผมเนาะ
นักข่าวเพียบเลย อู้นักข่าวเยอะนะ
กล่องเพิ่นตากแดด
ดูดู เอฟ ซี จ๋า
เอาจะมาจะติดพยาพันธ์
เอาจะมาอยู่นี่ตายนี่
เออมาอยู่มาอยู่
นี่เห็นบ่เห็นบ่
เอาแล้ว
บอยข่อยเกือบได้แล้ว
ทุกคนก็มาให้กำลังใจลุง
เออ ถ้าบ่คาบเกือบเป็นได้เหรอเด้
เป็นยังต้องค่าเกือบ
ถ้าข่อยบ่คาบเกือบเป็นได้เหรอเด้
อืม
เอาสบายดีไอ้
สบายดีครับ
เอาตอนนั้นคือว่าไปเห็นเฮ็ดบังเกอร์อยู่พูด
แม่เป็นกำลังใจ
ยังบ่ทันมาบ่วะ
ค่ะ
สวัสดี นะครับผมสวัสดีครับ
ยอดวิวปังๆค่ะสาธุสาธุ
มาอ่า
ปังปัง
สาธุเด้อจ้า เอฟ ซี จ๋า
สวัสดีครับผม
อยู่หน้าศาลมุกดาหารแล้วจ้านี่
โอ้ครับผมบ่ปฏิเสธนะครับผม
เดี๋ยวยายสิถ่ายไอ้นั่นภาพไอ้หยังก็ไปลง
หน้าเลยบอกว่าไม่เกินสามสิบสิงหาจะได้เครื่องมือทุกคน
ก่อน
เต้นมาก
อ่าดีใจที่เจ้ามา
จริงหรือเปล่า
ช่างตั้มก็อยู่นี่แหละจ้า
พูดให้ดีใจ
แต่มาด้วยหรือคะถ่ายให้
เพราะผมเนี่ยมันเยอะมากนะ
อืม
ดูหน่อยไปไหนแล้วไม่รู้
รูปนิ่ง
ช่องใหญ่
มีคนดูหมื่นสามหมื่นสี่
อิสระ
ไปไหนแล้วไม่รู้ตะกี้เขามานั่งสัมภาษณ์เขาอยู่ตรงนี้นะตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
ช่างตั้มไม่มีน้ำเย็น
โอ้
คุณ
อยู่ถังบ่
ดีใจดีนะโอ้
สอนราม
อืม
ได้แล้วครับผมขอบคุณครับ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 
ตอนเย็นๆ ฟัง จะได้กินคอลลาเจน
พวกเจ้าจำได้บอกข่อยเปิดสติ๊กเกอร์ครั้งแรกอ่ะ เมื่อนั้นข่อยได้สติ๊กเกอร์ยกเจ็ดร้อยเหรียญพวกเจ้าต้องเฮ็ดให้ได้ได้มือนี่ โอ้ขอบคุณครับไม่ใช่บุญครับขอบคุณครับผม
เป็นกำลังใจให้ ป้าค่ะ
สวัสดีครับผมแม่ตานิดครับผมสวัสดีครับผม เอาสวัสดีครับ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 ผมอ่านลงไหลครับลงไหลมานั่งคุยกัน
หนูเปิดน้ำให้ยายหน่อยหนู
ทำไมถุงมันน้อยขวดจัง
หมุนบ่ได้ เขาจะก็หมุนจักมันหยังตัวหยังนี่มือสองขวดมาเนี่ยหลาย
เขาจะให้คนอื่นดูไว้ จะได้ไปอยู่ช่องเขาได้ไงดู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 
เสียเหลี่ยมมันประจำนะเนี่ย
โอ้เสียเลี้ยงประจำปานนั้นละเป็นยังไงครับเป็นยังไง
เลิกขากล้องน้ำ
เป็นยังไงเป็นยังไงอยู่ดีไม่แห้งเป็นยังไงสวนน้ำเจ๊งไง
จากที่ว่าเป็นเหรียญน้ำอายเนี่ย
ว่าจะไปอยู่
เป็นบางอาการนี่ที่แหละสวนน้ำมันเจ๋ง
เจ้าอยู่ไก่ชายแดนหวดเลยพวกข้าไป
อ่าที่เจ็ดสิบกิโล
ตั้งแต่เขายิ่งความเท่าร้อยสามสิบโลกเนาะ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบก็ได้ดีฮะ
โอ้ร้อยเจ็ดสิบกว่า
แม่
โอ้โอ้โอ้บุญบินบุญบินบุญบิน
ร้อยเจ็ดสิบโล คอยบ่ถือ
บ่ถือไปนะ สวัสดีครับช่องไอ้ไทยอุทัยนะมาที่ช่องแฟมิลี่บ้านนานะครับเด้อ
โอ้แฟมิลี่บ้านหน้ามีคนเบิ่งตั้งห้าร้อยหกสิบจะไปเด้อ
สิยากจากช่องสร้างต่ำอยู่ตอนนี้นะ ผู้ใดอยู่ช่องสร้างต่ำมาพี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะใบละร้อย ห่อนห่อน
ทนายอุทัยก็มาเสียงดังหลายผมช่องอื่นก็ได้เสียงก่อนเสียงดังหลายโอ้อ่าช่องอื่นก็ได้ยินมาสั่นว่าเออมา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 ช่องใดได้ยินอันแฟมิลี่บ้านนามาส่องโอ้สวัสดีครับพ่อใหญ่
กินวะนี่ นี่ได้ซื้อมาอืม ฮะ
สี่วันแล้วนะไม่ได้เข้าไปทำ
มาพี่มีแนวสิบอกนะมาเนี่ย
เราน้อยใจว่า
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ไหม
เราก็เลย
โอ้เจ้าเจ้าทำยิงเด้อเจ้าจำไว้เอาล่ะ
จะรู้เรื่องค่ะใช่ค่ะตอนเย็นๆนะคะ
พ่อบ่อใหญ่พ่อว่าน้ำ
นะคะอยู่เป็นกำลังใจด้วยกันนี่แหละค่ะ
พ่อบ่อพ่อบ่อไหม
คนดูเป็นร้อยเลยเหรอ
เออพ่อบ่อพ่อบ่อเจ้าไหม
มาบ่มาบ่ได้คนนอน
อือหือคนดูเยอะจัง
ต่อยเรา
พ่อบ่อพ่อบ่อพ่อบ่อกับมานั่ง ผู้บริการที่บ้าน
ห้าร้อย
อืม
เปล่า
ดูตั้งห้าร้อยเลยเหรอ
ไหมยังไม่เห็นค่ะ
โอ้สองร้อยกว่า
อันอันแต่ละมือแต่ละเว้นอันอันพวกเจ้าไปอย่าลืมเพจเพิ่นนะครับผมเพจเพจเพจเอียงก่อนเพจบ้านสวน
ก้มหน้าก้มตากันอยู่นะคะ
มันเพจนั่นน่ะมันเป็นเฟซบุ๊ก
รถเฟซบุ๊กบ่
ใจนะคะสวัสดีค่ะแม่ดา
โอ้ครับผม
ส่งกำลังใจ
อันเฟซบุ๊กเพิ่นนะครับผมไปเบิ่งอันเที่ยวให้เพิ่นนำเด้อ
โอ้ยบ่บ่ได้บ่มีรายได้เลย
เฟซบุ๊ก นั่นแหละครับผมอันเดี๋ยวตนเพิ่นนะอันสวนน้ำเพิ่นนะครับผมผู้ใดแวะไปทั้ง
ป้าเป้มาให้กำลังใจลุงป้าค่ะขอบคุณนะคะป้าเป้แม่นะคะ
เพราะว่าบ่มีรายได้เลยมันสวนน้ำจริง
แม่สุสนาปาดาค่ะ
บัวมันเจ๋งอยู่ <laughs>
อืมสวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า
เห็นนะคะ
อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้ยายในอยเด้อจ้า
ตอนนี้เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดช่องยูทูบ
ทุกช่องก็อยู่ที่นี่แหละ
ปานใดแต่ว่า
อยู่หน้าศาลนะคะมุกดาหารนะคะ
เพิ่นน่ะ ไปเฮ็ดไอ้ ไอ้เฟซบุ๊กนะครับเดี๋ยวไปทำสวนน้ำนะครับ
ก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ อนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เห็นไหมชิด
อยู่หน้าศาลมุกดาหารค่ะ
อบอุ่นมากเลยเนาะขอบคุณมากมากค่ะสำหรับไลฟ์นี้ประมาณนี้เนาะ
ชิดรอมาก ใช้ข่อยกันรอครับเพราะมันรอเป้าหน้าฟ้าประท่านผมได้เดี๋ยวนี้เพื่อถามบินทนายเบิ่งเนาะครับแม่นบ่
ไม่ต้องแงน
สวัสดีนะครับผมผู้ใดช่วยช่องบินทนายมากดไลค์ช่องแฟมิลี่บ้านนาน้ำเด้อครับเด้อ
ไปเลยไลฟ์แล้ว
กันทุกคนนะคะ ได้เห็นกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
เอ้ย พูดสามร้อยเด้อครับนี่
ตรงนี้นะคะ คุณรู้สตอรี่
ระยะปีกว่ามา
เห็นช่อง ยูทูบ ยังเลย
เดี๋ยว
ยังเหนียวแน่น
สวัสดีนะครับผมดีใจที่ชิดมาสัน
อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนนะนี่ยังเหนียวแน่น
ดีใจที่มาให้กำลังใจลุงป้าสวัสดีครับผมบีมมอนเทียมบีบุญช่วยนะครับผมสวัสดีทุกคนอยู่ที่ช่อง
เหมือนเดิม ก็ รู้สึกดีใจมากมากป้าดาใช่ค่ะ
ไอ้ปุ๊ด้วยนะครับผมดีใจ
ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะ
บรรยากาศเก่ากลับคืนมาแล้ว
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไหนเราก็มาค่ะ
อำพรางตัวมาติชีพสันแม่นครับคนปิดหน้าปิดตามันเลย
ในวันนี้วันสำคัญนะคะ ที่เรารอคอยนะคะ
สายยุ่ม มีไหมคะวันนั้น
คุณพลนะคะ
มีไอ้บุญ
ไทยสีนะคะไทยสีนะคะจะพลังบวก
มีไอ้บุญ มีไอ้บุญเจ้าไปหาป้า
คุณภาษาอังกฤษมีแต่พลังบวกนะคะ
อ่า เต็มจอครับ
ภาษาอังกฤษกดให้แล้วค่ะแม่
ตอนนี้ขายที่อย่างเดียว
ครับ
ดาจาก
ลุงป้า
ขายที่ดินอย่างเดียว
มาคือเก่าเหรอครับมาคือเก่าเหรอครับเอาจังไหนคือเอาจริง
จากอยุธยา ค่ะแม่ดาขอบคุณนะคะ มาแล้วก็
เอาจริงๆมันก็เป็นแบบ
ขอเวลาสักห้านาทีนะคะค่อยไปบ้านอื่นนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนเราอ่ะ
ค่อยไปช่องอื่นนะคะ
บางบางครั้งอ่ะ
วันนี้เอฟ
มันก็มีแบบมีมีภารกิจที่ต้องทำ
ซี น่าจะเป็นกลุ่มแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะ อ่า
บักกอกเลยมาอยู่ตีไปครับ
นวด นวดขานะคะ
เออ
น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อยแปด
ก็คือจังว่าเนี่ยแหละคือจังพิจารณาพี่พิจารณาเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่อัน
ทาทาทานะคะจะได้กระโดดคล่องนะคะ ไปทุกช่องนะคะ
เอฟซีจ๋าเดี๋ยวยายจะลงไลฟ์
กระโดดคล่องไปทุกช่องนะคะให้กำลังใจสักห้านาทีนะคะ
อ่าแล้วจะถ่ายรูป
ขนาด
รูปอันนี้ใหม่
คุณป้าเป้คุณแม่นะคะ
อุบลเพิ่นก็ยังมาครับ
ให้น้องทานตะวันมาคุณสมหมายนะคะ
คอยอยู่ ดอนคือกันเป็นยังว่าสิบ่มา
ค่ะ คุณจตุพรนะคะป้าดาให้พลังบวกนะคะ
อุดรจะมาไกลกว่าข่อยก็ยัง ข่อยรอดรอดแปดสิบ
ว่าข่อยสามร้อยเก้าโลพุ่นละ
สแลม คุณสแลมนะคะ
มามุกดาหารนี่ใกล้ใกล้กว่า
ขาทองนะคะขอบคุณนะคะคุณสแลม
เออ ข่อยสามร้อยกว่าโลพุ่น
ขอบคุณเอฟซี ที่น่ารักทุกคนเด้อจ้า
นะคะคุณภาษาอังกฤษ
อาทิตย์มาด้วย
นะคะคุณแซนดี้
ส่งกำลังใจให้ลุงป้าเด้อ
ขอบคุณนะคะคุณแซนดี้พาดูมามาค่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้มารวมพลคนดีใจ
คุณแซนดี้พาดูก็มาให้กำลังใจ
เอาจริงๆมันมันมันมีมันมีอ่าคือคนเฮาน่ะ
สามดวงนะคะขอบคุณค่ะคุณป้าเป้คนแค่ให้ทานตะวันมานะคะคุณอมพร
คือเห็นบ่ปีทนายขนาดคนไปเฮ็ดสวนน้ำ
แม่ดาหน้าตา
อยู่อุบล
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
อยู่อำเภอตะการนะครับ
อยู่กับสมรชาแนลจ้ะ
ผู้ใดมีโอกาสผ่านไปทางนั้นแวะไปเล่นสวนน้ำให้เราในเด้อ
ข้างในค่ะ เพราะว่า
คือจังเราเปิดสวนน้ำนี่คือจังเราเปิดเล่นผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง
น้าตาย น้าแต่เอาข้าวไปแล้วก็เอาน้ำไปนะคะ
ไปเห็นเฟซบุ๊กเลยเด้
น้าแต่กับน้าตายมาด้วยค่ะ
สวนน้ำเงียบเหงา
คุณภาษาอังกฤษขอให้ลุงป้าผ่าน
ไอ้ตอนตอนนี้ผมมีคนเล่นได้
ตอนนี้ผมไม่คนเล่นเลยบ่
พ้นไป เรื่องนะ สาธุสาธุค่ะสา
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ